เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน หกสิบหก ที่ริมอุโบสถวัดเขาช่องลมตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นเสาปลายเดือนและโค้งสุดท้ายก่อนหวยออก ประชาชนเดินทางมาที่วัดเขาช่องลมกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เช้า เพื่อมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูท่านทองล้น องค์ใหญ่สูง เก้าจุดเก้า เมตร ที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่หน้าเขาช่องลม พร้อมนำดอกกุหลาบแดงน้ำแดงผ้าแดงประทัดมาบูชา และจุดธูปเสี่ยงทายในกระถางที่ตั้งไว้ด้านหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู เพื่อหาเลขเด็ดจากธูปเป็นแนวทางก่อนไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสิบหก ซึ่งในปีนี้มีคนถูกรางวัลใหญ่ไปแล้วหลายคน หลายงวด โดยงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสิบหก ที่ผ่านมา ได้มีผู้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งจำนวนห้าใบได้เงิน สามสิบ ล้านบาทอยู่ในพื้นที่อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบหก ที่ผ่านมาสาวโรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชา ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบรับเงินรางวัล หก ล้านบาท งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบหก ที่ผ่านมาชาวเมียนมาถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวน สามใบรับเงินรางวัล สิบแปด ล้านจากวัดแห่งนี้ทำให้เหล่านักเสี่ยงโชคทั่วประเทศที่ทราบข่าว ก็หาโอกาสมากราบไหว้ขอโชคจากวัดแห่งนี้ เช่นเดียวกับคุณเนตรนรินทร์เดินทางมาจากเมืองช้างสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่มาชลบุรีมาทั้งที มาถึงที่ต้องแวะกราบไหว้ขอพรขอโชคและขอเลขเด็ด ซึ่งตัวเลขที่จุดได้นั้นคือ สองร้อยยี่สิบแปด แต่ธูปไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่ดวง